สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีฮะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับผมทุกท่านนะฮะ วันนี้ว่างนะครับมาจัด อ่าคลิปอ่าโคมาสุรุ่นสิบ ทั้งในเก๋งแล้วก็ข้างนอกแล้วก็ซูมิโตโม เอฟ หก ให้พี่น้องได้ชมกันหลายคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บอย สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกทุกคนเลยนะครับผม จัดให้หลายคลิปเลยนะครับผม ทั้งอ่าหลายๆมุมเลยนะ บนเก๋งนะครับ แล้วก็ตรงถังน้ำมันในเก๋ง <laughs> สวัสดีตอนเย็นนะครับผม รถสวยมาก คันนี้นี่สามปีนะครับ สามปีกว่านะสามปีแล้วก็ชั่วโมงการทำงานนี่เก้าพันหก เก้าพันหกร้อยชั่วโมงนะ คนขับรักษาดีมากเลยนะ สภาพภายนอก จันระบีเช็ดยัง <laughs> สวัสดีครับพี่บอย ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่บอย ครับ สวัสดี สวัสดีครับ <laughs> เอฟ หก เอฟ หก นะฮะ หลายๆคนอยากชมนะครับ ภายในเก๋ง วันนี้ถ่ายหลายมุมมากเลยนะ ถ่าย ถ่ายบนหลังคางานตีปลาด้วยนะฮะ ถ่ายบนหลังคาแล้วก็ถ่ายตรงถังน้ำมันนะฮะ เด็กออยเลอร์ชอบนั่งกันตรงนั้นนะ ร้อนกันร้อน <laughs> ชัดหรือเปล่าครับ ชัดหรือเปล่า เสียงชัด ภาพชัดหรือเปล่า ป่าวัน <laughs> อยู่ อยู่อบจนะฮะ อยู่ติดเมือง โอ้ ดูว่า เข็น จะมีสัตว์ประหลาดออกมาไหมเนี่ย เมื่อกี้นั่งถ่ายอยู่บนหัวเก๋งเนี่ย ผึ้งต่อยตาบวมเลยเนี่ย <laughs> อุ้ย ดินมันลื่น นี่ฝนตกดินลื่นดันง่ายเลยนะ เอา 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 ขุมพลังนะครับผม รถขุดจากแดนซามูไร ซูมิโตโม เอฟ หก สอง อ่า เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก ไปไปไป สุดจัด รับชมกันแบบสดๆ <laughs> กับผู้บรรยายแล้วก็ให้เสียงภาษาไทยโดยนกเอี้ยง <laughs> ชัดครับผม เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ครับ พงศธร ผลแก้ว อืด ปืด โอ้โหดันเข้าไปแล้วดันดันดัน ดันลงคลองไปเลยนะฮะ ตอนนี้ผมมาถ่ายอยู่ สี่แยกอบจนะครับสี่แยกอบจจังหวัดจันทร์นะครับ อยู่ติดเขตเมืองเลยก็เลยมีสัญญาณไลฟ์สดนะฮะ ไปแล้ว ลงคลองไปเลยโดปี้ ไอ้โยย เลิกงานตอนไหนประมาณอ่า หกโมงครึ่งครับ ป่าวันบอก ป่าวันบอกทำงานสายแล้ว ต้อง อ่า แต่ว่าช่วงนี้นี่หน้าฝนนะเรา เราไม่ต้องบี้มากหรอกเพราะว่าเดี๋ยวงานหมด <laughs> หน้าฝนงานมันจะลอยหลอลอยหลอลงทุกทีนะ มันมีนะแต่ว่างานส่วนมากจะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับงานตีป่าจะทำได้นะ ตีป่าถอนตอยางลอกวัชพืชเนี่ยเป็นงานชั่วโมงเนี่ยที่ไม่เกี่ยวกับรถดำอ่ะ ถ้าเกี่ยวกับรถดำเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยช่วงนี้เนี่ย วันนี้ฝนตกทั้งวัน อ่า มาดแมนรูปทรงองค์เอว สวยใช้ได้เลยนะ <laughs> มุดป่าแล้วเลิกงานแล้วมั้งเนี่ย สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านเลยนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่รับชมแล้วก็กดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ผมตลอดนะครับ ต้นอันนี้ไม่เอาออกเหรอ สวัสดีครับ ว่าไงรถไถซิ่ง สวัสดีครับผม ชอบดูในเก๋งมาก โอ้อ่า ชอบดูในเก๋งพี่จัดให้หลาย ๆ คลิปเลยนะครับ วันนี้ถ่ายสองคัน พอดี วันนี้ทำงานครึ่งวัน <laughs> ฝนตก <laughs> ถ่ายสองคันนะครับ ถ่ายโคมาสุ อ่า อ่าสองหนึ่งศูนย์ รุ่นสิบนะครับ เอ็ม ศูนย์ นะฮะ ถ่ายข้างนอกแล้วก็ถ่ายในเก๋งแล้วก็ ตัวนี้นะฮะ ตัว Sumitomo เอฟ หก นะครับ ถ่ายหลายมุมเลยนะครับ สามสี่มุมอะในเก๋งด้วย อยาก สวัสดีครับ เสียเต้ยดินดวน อยากได้เฟซเอ่อเฟซบุ๊กนะครับผม เฟซบุ๊กผมไอผู้ชายเปื้อนฝุ่นนะครับ เป็นรูป รูปอะไรรูปไอ้นั่นนะหน้าปก YouTube นะครับ ดันมาเจ้า เอฟ หก <laughs> ดัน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  นี่มันดันง่ายเพราะว่าเอ่อดินมันเปียกนะฝนตกนะครับ มันลื่น เลยดันดันได้สบายเลย นี่ ขับไปดูหน่อยอ๋อขับแล้ว ขับแล้วเดี๋ยวรอชมในคลิปเอาเนอะ รับสมัครคนขับไหมครับเฮ้ย เสียจะมาขับเลยนะเสีย <laughs> ต้องถามลูกพี่เอแล้วนะนะครับ <laughs> เสียเตอร์จะมาขับเองเลยเหรอ เอฟ ซี จากกระบี่ครับผม สวัสดีครับ นี่ดูขุมพลังนะฮะ ชอบดูในเก๋งนะครับ ผมก็จัดให้หลายคลิปเลยแต่ยังไม่ได้ลงนะครับ รอชมได้เลยนะฮะ ในเก๋งไอ โคมาสุรุ่นสิบแล้วก็ในเก๋งซูมิโตโมนะครับ จัดให้หลายเก๋งเลย พิกเกอร์หกล้อซิ่ง เอฟ ซี ครับ ครับผมขอบคุณขอบพระคุณมากครับ ไปแล้วไปแล้วลงคลองไปแล้ว นี่ เอฟ ซี ภูเก็ต ครับผมขอบพระคุณมากครับ น้องนาย เอฟ ซี ครับ ครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมากเลยที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามให้นะฮะแล้วก็คอมเมนต์นะ เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับพี่ คิมเด็ก ใต้ อายุสิบเอ็ดขับ <laughs> ขับ เป็นแล้วครับโอ้ ไม่ต้องถึงสิบเอ็ดหรอกห้าขวบก็ขับได้แล้วแต่เพียงแต่ว่าขับได้แต่ว่าอ่านงานไม่ได้นะ มันคนละเรื่องกันนะการทำงานคือขับได้นี่คือตั้งแต่เด็กห้าขวบขึ้นมาเนี่ยขับได้หมดแล้วนะครับ ผมอยู่สุราษฎร์ ครับผมสวัสดีครับ พอดีมาถ่ายเจ้าซูมิโตโม่นะฮะมีสัญญาณก็เลยไลฟ์สดซะหน่อยนะฮะ <laughs> รถได้สังกัดทีมงานนะครับ ทีมงานไกลเลิก บอสเอ นี่ ตีป่าตีป่าครับผม เอฟ ซี จากเชียงรายครับสวัสดีครับผม พี่อยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่สี่แยกอบจนะครับจังหวัดจันทร์นะฮะ บริษัทมีรถขุดกี่คันมี เจ็ดแปด คันครับ มี เจ็ดแปด คันมีสามยี่ห้อไอ้มีมี มีสี่ยี่ห้อมีโกเบ มีซูมิโตโม่แล้วก็เอ่อซานี่แล้วก็ แคท นะครับ หยุดแล้วมั่งป่าวัน ป่าวันบอกหิวข้าวแล้ว ดูตูดเขาสิยังสวยงาม ผ่านครับ <laughs> ครับผม ไปละไปละไปละสงสัยจะเลิกแล้วมั้งเนี่ยดูแล้ว ดูสถานการณ์แล้วไม่น่าอยู่แล้วเนี่ย ว่าไงตกลงเอาไง <laughs> เนี่ยซูมิโตโม่เลยท่อใหญ่มากเลยดู ท่อในประมาณสามนิ้วอะ กดติดตามในเฟซแล้วครับโอ้ขอบพระคุณครับ ดูตูดเขาสิแม่สาวน้อยตูดเธอช่างงามเหลือเกิน อ่าวิเทียน พิมพ์บุญ ชั่วโมงเท่าไหร่ ชั่วโมงละ พันสี่นะครับ โอ้ยทำไรอ่ะ ทำไรทำไร <laughs> เล่นท่ายากเหรอ ท่อใหญ่ <laughs> ท่อใหญ่กว่าแคทอีก ท่อมีอยู่ค่ายเดียวนี่แหละที่ท่อใหญ่ผมว่านะ ท่อนี่มันจะมันจะซูมิโตโม่ในท่อเนี่ยมันจะติดกับไอ้ฝากระโปรงเลยนะมันจะจับน็อตกับฝากระโปรงแล้วก็ครอบ ครอบลงไปกับท่อพักอ่ะ มันจะไม่ติดกับท่อพักนะ แล้วสิ่งที่ น่าปรับปรุงนะสำหรับซูมิโตโม่นะท่อเนี่ยคือเวลาฝนตกอ่ะน้ำฝนอ่ะมันเข้าไปในท่อแล้ว เออ มันแค่ครอบกับท่อพักอ่ะคือไอ้คำเมาที่ติดกับปลายท่อเนี่ยมันไหลลงไปเป๊ะไอ้ ท่อพักเต็มเลย นะฮะ สิ่งที่บริษัทซูมิโตโม่ผมว่าต้องแก้ไขตรงนี้นะเป็นสิ่งที่ มันดูแบบ <laughs> ยังไงไม่รู้อะ <laughs> วิจารณ์รถเขานะ <laughs> บ้านผมหนึ่งพันแปดร้อยโอ้ยแถวจันทร์แถวจันทร์ราคาถูกครับ งานเยอะแต่ราคาถูกจ้างรถถูก คนจ้างเขาไม่รู้เรื่องอะไรกับเราหรอกแต่คนตัดราคากันเองเนี่ยแหละ ตัดไปตัดมาลงเรื่อยเลย คนที่ออกรถมาใหม่ๆไม่มีงาน ไม่เจ้าประจำเนาะ คือ ไม่มีเออไม่เอาตังค์เหลือ <laughs> ซื้อรถ ไม่มีงานก็ไปตัดงานเขาไปตัดราคางานเขา รุ่นนี้ใช้ดีไหมครับพี่บอย อ่าความคิดส่วนตัวของผมมาคือ ถามว่ามันดีไหมอ่ะ รถทุกค่ายผมว่ามีข้อดีข้อเสียนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับมีข้อดีข้อเสียเหมือนกันแต่ว่าไม่อยากจะพูดออกสื่อนะฮะเดี๋ยวมันจะไม่ดีนะครับ ถ้าอยากรู้ก็ต้องมา <laughs> คุยกันส่วนตัวดีกว่า <laughs> นะฮะ เอฟ ซี ระนอง ครับผมสวัสดีครับ น้องสวยไหมสวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นครับผม ตีป่าเจ้าของที่เขาจะทำอะไรครับพี่ น่าจะปลูกทุเรียนนะครับ ปลูกทุเรียน ดินสวยมากเลยเนี่ย ปลูกทุเรียนในงามขนาด จอดแล้วป่าวัน วันบอกหิวข้าวแล้วคิดถึงเมีย ดูหน้าคนขับไหน เมาทั้งวัน เออ สวัสดีครับป๋า <laughs> สวัสดีครับ ไลฟ์สดอยู่นะครับผม ไลฟ์สดอยู่เนี่ย
ไลฟ์สดนะ
ไลฟ์สดอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ คนขับ หน้าตาขี้เหล้ามากเลย
เวลาแล้ว
<laughs> ถึงเวลา
นี่เรื่องไก่สักแป๊ก
นี่ได้สักเป๊กหนึ่งเขาว่า <laughs>
พอละ
จันวันจันวัน อาจารย์วันสายจกภาคตะวันออก
สาวผมไม่ได้นะตอนไม่ได้บอก
เอ๊ะดิพูดอะไรไม่ได้ยินเลย <laughs> ได้กี่ชั่วโมงวันนี้
เด็กครับ
สิบเอ็ด โอ้โรงงานอะกี่โมงเนี่ย เจ็ดโมง
ครับ
แล้วเที่ยงไม่ได้พักเลยเหรอ พักเที่ยงครึ่งชั่วโมง สิบเอ็ดชั่วโมง ชั่วโมงละร้อยเจ็ดสิบบาท เงินเดือนสามพันเบี้ยเลี้ยงวันละร้อย โอ้ อ่าร้อยเจ็ดสิบ โอ้พัน พันกว่านะพันห้าพันหกพันเจ็ดแล้วมั้ง นี่นะครับ คนขับจังหวัดจันทร์ จ้างอ่าถือว่าจ้างดีนะครับผมแถวจังหวัดจันทร์เนี่ยฮะจ้างขับรถดีนะ ชั่วโมงไม่ต่ำกว่าร้อยเจ็ดสิบอ่ะ บางเจ้าในสองร้อย แต่ไม่มีเงินเดือน อือหือเสียงเครื่องดังมากเลยอะ
ช่างอ๋อไม่ได้ลบไอ้นี่ให้วะ
อะไรนะ
ก็มันลง
มันลบไม่เป็นหรอกมันต้องนี้มันมันเราลบเองได้ไง
ผมหาที่ลบเจอเจอแล้วแต่แต่มันลบไม่ได้
เจอยัง อ่าเดี๋ยวลบให้ ช่างอ๋อไม่รู้หรอกว่าไม่เป็นหรอก
เขาไปเขาไปหาเขาไปคนดูเจอแล้ว
ลบไม่ได้หรอก
แต่ มันตกกดยังไงไม่รู้
กดโอเคแล้วตกลงไง โอเค ครับ เอ่อจะเลิกงานกี่โมงครับพี่ พี่เล่นกีตาร์ด้วยใช่ไหม เล่นเยอะเพิ่งซื้อมาเล่นแต่ยังไม่เป็นเลย นะครับ มูมูเอางูงูปลาปลาไม่รู้จะเป็นตอนไหน คือซื้อมาบางทีก็ไปนอนไปทำงานเงี้ยในปงในป่าเรายังมีกีตาร์เล่นแก้เหงา ยี่ห้อ อะไรเพราะไปหน่อย <laughs> ฮ่าฮ่า จังหวัดจันทบุรีฝนตกไหมครับบ้านผมตกทั้งวันเลยครับ วันนี้สองวันแล้วนะครับ ตกตกทั้งวันเลย ตกตั้งแต่ส่วนมากจะตกประมาณอ่า อ่าตีสี่ ตีสี่ตีห้ายันนู่นน่ะยันเที่ยงบ่ายนู่นแหละ ได้เวลา <laughs> เจ็ดแล้ว <laughs> อยากดูเวลาเติมน้ำมันครับ เติมน้ำมันโอเคครับผม
เขาไปแล้ว
พี่ครับขยายหน่อย ขยายยังไง สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ช่วงนี้โควิดระบาดดูแลตัวเองด้วย ขอบพระคุณครับผม ผมตกครับอ๋อตกในหมายถึงฝนตกใช่ไหม ยี่ห้อนี้เพราะไปหน่อย เบาะ คันนี้ F เอฟ หก ครับ เอฟ หก คันนี้ เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก นะฮะ ซูมิโตโม สำหรับค่ายซูมิโตโมนี่ยังไม่ออกรุ่นใหม่เลยนะครับ ทำไมพี่ไม่ลองขับรุ่นนี้บ้างอ่าขับแล้วครับ ขับแล้ว เดี๋ยวรอชมในคลิปเลยนะ อ่ารุ่นนี้ นอนในรถหรือกลับบ้าน กลับบ้านครับ เพราะว่ามีบ้านคนจอดเฝ้าอยู่ อ๋อจอดฝากบ้านคนอยู่นะครับแล้วก็ยังมันมันไม่ได้อยู่ห่างบ้านเท่าไหร่นะฮะ
จอด จอดข้างบ้าน
กลับบ้าน เพราะว่าไม่กลับไม่ได้เดี๋ยวเมียตีหัวแตก เมียดุเมียดุคนนี้
โทร ครับโทรมาพอดี
นั่นไงเมียโทรมาพอดี พูดยังไม่ทันขัดคำเลย กลับโดนแน่ ลูกเนี่ย <laughs> ขยายภาพแบบไหนเอ่ย ร้องไห้เลยเหรอ <laughs> พี่เคยขับรุ่นอ่า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ไหม ยังไม่เคยเลย เดี๋ยวจะถ้าเกิดเจอเดี๋ยวจะขับให้ดูนะ ชั่วโมงนี้ต้องไป แคทครับ งานเร็วและงานออกกว่า ใช่ใช่แต่ว่า มันก็มีข้อดีข้อเสียนะ บางคนเขาก็ไม่อยากเล่นเนาะ เพราะว่าแคทมันอะไรมันก็แพงเนาะ เวลาซ่อมบำรุง แล้วเวลาขายออกเนี่ยมันราคาไม่ราคาตก เล่าเรื่องขับคันนี้แล้ว งั้นตอน ตอน คันลุงที่ขับไปไหนแล้วครับ อ่า เอาไปจอดอยู่หน้างาน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไปทำงานนะฮะ ขยายภาพ ที่ถ่ายไง ขยายแบบไหน ขยายไม่เป็น โอเคครับผม เอ่อ ก็เดี๋ยวจบไลฟ์เพียงเท่านี้เนาะ ขอบพระคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมนะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปนะครับ ถ่ายลายมุมอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลงให้ชมนะฮะ มุมที่หลายๆคนไม่เคยชมนะ <laughs> ถ่ายแบบเสียงๆ โดนผึ้งต่อยด้วย <laughs> ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอ้ย